จังหวัดเพชรบูรณ์ขับเคลื่อนการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการประกาศเป็นวาระจังหวัด ภายใต้โครงการเพชรบูรณ์พอเพียง มุ่งให้คนเพชรบูรณ์ กินอิ่ม นอนอุ่น ทุนดี ชีวีพร้อม น้อมพัฒนา ด้วยการสร้างความมั่นคงใน ห้า ด้าน ได้แก่ ความมั่นคงด้านอาหาร ความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย ความมั่นคงด้านรายได้ ความมั่นคงด้านสุขภาพ และความมั่นคงด้านสังคม ซึ่งขับเคลื่อนโดยทีม สจพจ สจพอ ทั้ง สิบเอ็ด อำเภอ และทีมปฏิบัติการตำบลทุกตำบลที่มีกลุ่มเป้าหมาย โดยใช้ข้อมูล ที พี แมป เป็นเป้าหมายในการขับเคลื่อน เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยนายกฤษคงเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ประกาศเจตนารมณ์ในการขับเคลื่อน การขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ผลการขับเคลื่อนโครงการเพชรบูรณ์พอเพียง ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความมั่นคงด้านสุขภาพ ทำให้คนเพชรบูรณ์ชีวีพร้อม มีประชาชนได้รับประโยชน์จากโครงการจำนวน สองแสนสองหมื่นสี่พันสิบเจ็ด คน แยกเป็นสองมิติดังนี้ หนึ่ง มิติด้านการป้องกัน จำนวน สองแสนสองหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คน ได้แก่ โครงการเฝ้าระวังและป้องกันไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี การป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออก พิษสุนัขบ้า วัณโรค การส่งเสริมการปลูกและใช้พืชสมุนไพร การส่งเสริมความปลอดภัยให้แก่แรงงานนอกระบบ ในกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน แรงงานภาคเกษตร และอาชีพอิสระ การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน การบริหารจัดการขยะมูลฝอย การดูแลส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ สอง มิติด้านการรักษา จำนวน สามพันห้าร้อยสี่สิบห้า คน ได้แก่ โครงการจัดหาแว่นตาแก่ผู้สูงอายุ ผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาสที่มีความบกพร่องทางสายตา การอบรมการทำที่นอนลมสำหรับผู้ป่วยติดเตียง โครงการเฝ้าระวังและป้องกันไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี ภายใต้โครงการเพชรบูรณ์พอเพียง จังหวัดเพชรบูรณ์ให้ความสำคัญกับการเฝ้าระวัง ป้องกันไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี เนื่องจากเป็นจังหวัดที่มีอาการการติดเชื้อด้วยไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี คิดเป็นร้อยละ หกจุดเก้า เมื่อเทียบกับระดับประเทศ ซึ่งคิดเป็นร้อยละ สอง หากติดเชื้อแล้วไม่เข้าสู่การรักษา มีแนวโน้มที่จะเกิดตับแข็ง นำไปสู่การเป็นมะเร็งตับ เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่ง เป็นที่มาในเรื่องของการคัดกรองไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี เพื่อนำเข้าสู่การรักษา ตัดการเป็นโรคมะเร็งตับ เพื่อให้กลับมามีสุขภาพที่ดีอีกครั้ง นอกจากนี้ยังมีการสร้างความมั่นคงด้านอาหาร ให้คนเพชรบูรณ์ได้กินอิ่ม และมีการน้อมนำแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหาร สู่ปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบสอง และโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนคนเพชรบูรณ์ได้บริโภคอาหารที่ปลอดภัย และสามารถสร้างความมั่นคงด้านอาหารให้กับครอบครัวและชุมชนได้